ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญเสมา ฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบสี่ ปี พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญนะครับ ผมวัดอัมพวันนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผม เนื้อทองทิพย์ สร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ท่านหลวงพ่อจรัญเสกนะครับผม ครับนี่เป็นด้านหลัง มีโค้ดเลเซอร์ยิงนะจรัญสองหกห้าสองเหรียญนี้ ฉลองอายุวัฒนมงคลเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ ปี พระธรรมสิงหบุราจารย์ วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อจรัญเนี่ยนะครับท่านก็เป็นศิษย์นะครับ ศิษย์หลวงพ่อเดิมเลยนะ ไปเรียนกับหลวงพ่อเดิม แล้วก็ได้ทั้งพุทธเวชจากหลวงพ่อเดิม แล้วก็มาศึกษานะครับ วิชาธรรมกายกับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำด้วยนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ได้ทั้งพุทธเวชครับ การฝึกทำขั้นสูงนะครับ ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับผม เหรียญนี้วัดสร้างนะครับผม ผมไปเช่ามาจากวัดเลยยุคนั้นนะครับ คนเช่ากันเพียบเลยนะครับ ปีห้าสองพันห้าร้อยสี่คนไปเพียบเลย ปัจจุบันวัตถุมงคลท่านหายากแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะฮะกล่องเดิมนะเหรียญนี้ก็สิบกว่าปีสิบเอ็ดปีนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ